เอา Where you come from สัมภาษณ์หน่อย
อิตาลี
อิตาลี โอ้ มาจากอิตาลี อยู่อำเภอเมืองบ่
ที่ใช่ชนบทนิดหน่อย
มาอยู่ไทยนี่นานยังครับ
อ๋อ23 ปี
23 ปีแล้ว โอ้พี่น้อง วันนี้เอาวัวมาขายบ่ หรือมากับ
มาซื้อ
โอ้ มาซื้อ
ซื้อแต่ภรรยาสนใจแค่วัวสวย
โอ้ ภรรยาสนใจแค่วัวสวย วัวเนื้อ วัวขาว วัวอะไรนี่ภรรยาไม่สนใจ
มันไม่รู้แต่ก็สนใจตอนไหนแต่ บางครั้งก็ซื้อบางครั้งก็ไม่ซื้อ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ก็
เอา
อยากถามเป็นยังไงบ้าง
เออ อะไรยายอ่อน เขามานำแล้วนี่ มานำแล้วนี่ เมื่อไหร่จะพากลับบ่ เอ้ย 23 ปีแล้ว
อ๋อ
ขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อย เออ
เออ
โอเค ถามไม่แหละ ถามไม่แหละ มาซื้อ มาซื้อ นึกว่ามาขาย มาซื้อ เขาบอกว่า
มีวัวสวยไหม
ภรรยาเอาแต่วัวสวยๆ บอกวัวเนื้อไม่เอา <laughs> ไม่ชอบ โอ้ 23 ปีพูดไทยคล่องเลยเนาะ กว่าจะพูดไทยได้ขนาดนี้นี่อยู่กี่ปี ขอถามหน่อย
ก็23
ไม่ กว่าจะพูดได้ขนาดนี้นี่
มัน
ประมาณกี่ปีถึงได้ครับ
ฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อมีโอกาสแบบนี้ก็สัมผัสกับคน
โอ้ พูดได้เร็วเนาะยาย
ก็ได้
4-5 ปีนี่ฮู้เรื่องบ่ พอเว้าได้บ่ โอ้ ประมาณ 4-5 ปี
ได้ แต่ตอนนี้ดีเกินกว่าแต่ก่อน
มาจากอิตาลี มาซื้อวัวเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่น้องอยากเบิ่งงัวโครง ตัวละ 12,500 ตัวนี้ 142 พี่น้อง นี่ประมาณ 138 12,500 เอาไปขุน เอาไปขุน มีงัวโครงให้เบิ่ง 12,500 พี่น้องเปรียบเทียบราคาเด้อ แล้วบ่มีเบอร์ดอก ผมเห็นผมก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จ่อย เอาไปขุน 12,500 งัวโครง งัวโครง อากาศเย็นเลยพี่น้อง มาวันเสาร์ ใช่ รายละ 12,500 อันนี้ดิ หนุ่มๆ นี่แม่นบ่นี่ คนละเจ้าเนาะ โอ้ เท่าไหร่แบบ นี่ นี่ ครับ โอ้ 10,000 อ้วนดีพี่น้อง เนื้อหนัง เนื้อหลายดีนี่ เออ 10,000 10,000 นี่ร้อยนี่ขายดี เอาพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างใน หน้าแล้วบ่มีเบอร์ เอาพี่น้องเบิ่งแม่ลูกเล่ก่อน อู้ ลูกจักโตครับตัวนี้ เนื้อหนังดี
สาม ลูกสาม
ฮอดอยู่บ่ สองสามบ่เกินนี่ดอก เขาง่อมๆ สองบักสามบัก แม่ลูกผู้เท่าไหร่พ่อใหญ่ฮ้อง
25
25 ลูกผู้ประมาณ 3 เดือน แม่มันเกือบ 104 ตัวงวด 25,000 พี่น้อง อย่าไกลเลยเด้อพี่น้อง มาถ่ายเล่ท้อง มาชลบุรีเพิ่นว่าไกลโพด <laughs> พ่อใหญ่เอาใกล้ๆ เนาะใหญ่เนาะ
เออ
20,000 กว่า 25 ลูกผู้นี่ใหญ่เร็วได้เงินเร็วดี ขาแข้งซี่โครงดีเนาะครับเนาะ ลูกมันเก่งพี่น้อง จ่ายลูกงามเด้ ลูกเก่งดี 25,000
แม่มันบ่หลายเด้
โอ้ แม่มันมืออยากได้ 15,000 เขาให้ 12,000 พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำเลยครับ เพราะว่ามันกะตัดต่อแล้วมันสิบ่ต่อเนื่องครับ 25 25
เขามาขายเสี่ยว
แป๊บหนึ่งพี่น้อง มีการซื้อขายอยู่เด้อ เพราะว่าเพิ่นซื้อขายในตลาดครับ ต้องให้เพิ่นซื้อขายก่อน ถ้าย่างจังไหนเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ พี่น้องจังโทรหาเด้อ จังโทรหาเจ้าของงัว
ขายเลย
โอ้ ใหญ่เอา 14,000 แม่ลูก เฉพาะแม่ครับ เขาให้ 2,000 เขาให้ 12,000 แม่มัน
เอาเบิดแม่เบิดลูกก็ได้ เอา
หนังมันหนาเด้งัวตัวนี้ บ่แม่นงัวจ่อยงัวโค้งเลยพี่น้อง มันให้นมลูกสิ
แม่เขา ทำนั่นล่ะ ไปรู้มัน ขายบ่ได้ เพราะว่า บ่ มันลูกมันยังเป็น
บรรยากาศซื้อขาย
เป็นอยู่ที่ละมัน
ก็ขอแจ้งข่าวนะครับไปยังคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับ วันที่5นะครับวันที่5เดือนหน้านะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ สายโยสายยอดนะครับ ทางตลาดนะครับเอา หมอลำนะครับเอาหมอลำมาลงนะครับ
โอ้
ตรงกับวันอาทิตย์ที่5นะครับ
วันนี้ที่หามีหมอลำมาแล้วพี่น้อง
มาบอกกันนะครับมือวันที่5นะครับ
ซาลาเล่ซาลาเล่
ก็ตามที่ลูกค้านะครับได้ร้องขอนะครับ ทางตลาดก็เลยจัดให้
ยังพี่น้องมีการซื้อขายอยู่นี่ นี่เขาให้12,000
พี่น้องวันอาทิตย์ที่5นะครับ ทางตลาด หมอลำนะครับเอาเครื่องเสียงมาให้พี่น้อง
เอาเพื่อยั่งเดี๋ยวจะขอเบอร์ไว้เดี๋ยวสิลวงใช้งวดทองก่อน งวดทองนะครับตัวนี้
3,000เอาขึ้นมา
เล่นช่วงเช้านะครับประมาณ2:30เป็นต้นไปนะครับ2:30เริ่มทำการแสดงนะครับ
ใหญ่ ว่าพ่อใหญ่ซื้อขายอยู่เลยครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ลูกหวน ใหญ่งวดทองเท่าไหร่ใหญ่ ใหญ่สนอง งวดทองใหญ่ห้องเท่าไหร่
นี่ท้องรับประกันเลยกันว่าท้องเปลี่ยนหน้าให้กินอยู่
แค่เดือน ว่า137 38
8 เดือนกว่า
โอ้ยสิออกสิกินน้องไงตัวนี้เท่าไหร่ใหญ่ห้อง
35
35สมโตหรือสมหลอดเลย
สมโตตัวนี้ สมโตพอพันอยู่แถวบ้าน
35,000
โตมันยังแข็งแรงดี
โอ้แม่นโอ้พ่อใหญ่35 35 ท้องท้องท้อง อ้าว สามตัวบ่ของใหญ่ ของใหญ่สามตัวบ่
ไหนบ่
สามตัวบ่แม่ลูกเล่กับตัวนี้บ่
เออตัวนึง
ตัวนั้นตัวนึงงัวแยกลูกบ่น่ะ
แยกลูกแล้วตัวนั้น
เท่าไหร่ใหญ่ห้อง
ตัวนั้น25ตัวนั้น
โอ้25แยกลูก140บวกตัวนี้42
2 เดือน นี่2 เดือน
โอ้ท้องบ่เนี่ย
ท้อง
ราคาสมหรือราคาทอง
สมโต
อืม บ่ได้ตรวจเนาะ
บ่
2 เดือนสมโต25 25,000 โอ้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 
ก็แยกลูก
เออ
แยกลูกแล้วก็สมเลย
แม่นครับงัว ลูกจักโตเลยโอ้ย
ไม่มีที่ติ
สอง สาม สี่ อ่างนี่เดินหนา
ไม่มีที่ติ
แม่มันขายแล้วติ แม่มันขายแล้วติ
บ่ เอาไป
พี่น้อง แล้วคันมันยังเด้อ เดี๋ยวสิเอาเบอร์ใหญ่นี่บัดนี้ครับ ศูนย์หยังก็เบอร์พ่อใหญ่
081
081
062
062
7579
7579 มันหมานเด้อครับ
ครับ
<laughs> พอดีหาอยู่นี่มีหมอลำเลยพี่น้อง อยู่นี่ติ บ่ฮู้แล้ว <laughs> พอดี 5 เดือนหน้าพี่น้อง ถือวันอาทิตย์ เอาลวงใส่เลยพี่น้อง ไหนๆ กันไหนๆ แล้วงัวพออยู่ตะการ หลักใดครับ หลักใด
หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นพี่น้อง หลักหมื่น สีแดงเครื่องดำ
7,500
งัวเกือบ 103 อยู่เด้ สามอยู่เด้ครับ บวกลบบ่เกิน 2 เส้น สองกว่า
ได้ดีครับ เครื่องดำครับ
สีแดงเครื่องดำ เชื่องเดียวพี่น้อง เจ้าได้บายได้ หนอกใหญ่หลังตรงเหลี่ยมดี เอาไปผูกใส่เดินเฮือนพี่น้อง
ปล่อยไว้โลดก็ได้
ปล่อยไว้ สอง สอง เอ้ย หมื่น หมื่น หมื่น
17,500
17,500
ยิบหูดำครับ ยิบหูดำ ขอบตาดำ
เออ เครื่องครบ
ขาดำครับ
เหลี่ยมดีพร้อม 17,500
ขนจับดีครับ จับของนางทับครับ
โอ้ รอยเหลี่ยม รอยเหลี่ยม
แคบครับ ขนที
โอ้ ช่องแคบ กินเท่านี้มันก็เต็มเลยครับ บ่คืองัวสวงกว้าง
หางงามครับ เล็บงาม
ตัวเดียวเนาะ
นี่แม่ม่านครับ
เอ้า ท้องสมโตหรือสมหลอดไว้
ตัวนี้ทับโตมาครับ
จักเดือนล่ะครับ
4 เดือนครับ
4 เดือน 145 ได้งัว บ่ฮอดดี ประมาณ 142 43 ได้งัว
40 บวกแน่นอนครับ หัวผู้ขายครับ
<laughs> ผู้ขาย ถามมาผู้ขายสูงเท่าไหร่ เท่าไหร่ตั้งไว้
เปิดไว้
ท้องเด้อพี่น้อง
33,000
33,500 ท้องจักเดือนก่อนครับ
4 เดือน
4 เดือน ขายราคาท้องพี่น้อง
ราคาประกันครับ
ประกันท้อง ท้องโต สูงท่วมหัว
ได้หยังเด้ มารอเล่นซื่อๆ
โอ้ย พี่น้อง หู
สวยครับ
กีบหูมันดำนี่ดิ งัวโบดจัดเลย
โบดจัดจัดครับ
ท้อง 4 เดือน
มันจับดีครับ
บ่เห็น บ่เห็นคนบัดนี้ <laughs> งัวสูงท่วมหัว นี่ สองตัวพอดี
ครับผม
สมโต 4 เดือน ท้องโตจริง เอาเบอร์ไว้ให้แหน่ครับ
098 ครับ
098
616
616
3396 ตาการบ้านเฮาครับ
มันหมานนะครับ
ตัวลูกมัน 75 บ่แม่น 85
โอ้ หมื่น 17,500 โอ้ หาพี่น้อง หลักหมื่นสี่ตัวเลย 17,500 สาวน้อยประมาณปี โอ้ 136 37 ไปเลยครับ เครื่องครบ น้ำไตก็มี <coughs> งัวพอซื้อครับพี่น้อง โอ้ย มีเงินไปดาวซื้อไว้ นี่ 17,000 นี่ ฮ้องนะพี่น้อง ต่อรองได้เด้ 17,500 นี่ ในตลาด เพิ่นบ่ได้เอาเบิดเด้ ในตลาด เพิ่นฮ้องไว้ นี่ 18,500 นี่ ตัวนี้ 140 ตัวนี้ โอ้ 18,500 เครื่องดำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวได้ให้เบิ่งเครื่องมันนิดนึง
เครื่องดำอยู่
นั่น นมกะสีบ่งามครับ
แม่มันขึ้น
มีการซื้อขายอยู่พี่น้อง เดี๋ยว โทนทุกคน 19,500 นี่ หูบ่ถึงปากนี่ดอกครับ
ตัวนี้ 20,000
สาว 19,500
ตัวนี้ 19,500 ตัวนี้ 14,500 นี่
ครับ 145 เดินหัวนี่สูง
ตัวนี้ 145 ตัวนี้ 143 หมดเลยท่านว่า
งัวลูกกระทบ งัวสาวนะครับเนาะ
สาว สาวเลย สาว
19,000
สาว
โอ้ย ราคางัว
ว่าตัว 40,000 อะ ลงมาอยู่ 19,000 เฮ็ดจั่งใด
พอซื้อครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเงินนี่ 19,000 สีแดงนี่พี่น้องนี่ เครื่องดำ เครื่องครบ
เครื่องหูกระทบพอดี
นี่ น้ำไต้ก็มี นี่ท้าย ฮะ ตัวนี้ 14,000 เนี่ยจะเครื่อง มีเครื่องบ่นี่ โอ้ มีเครื่องคือกัน นี่ 14,000 140 14,000 อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมีพาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง นี่ เฮ้ย พ่อใหญ่เราว่าสองหยังมือวะ ตันดี โอ้ นี่ประมาณ 22 137 ประมาณนี้ 22 เครื่องครบครับ 22
95 95
โอ้ ตัวนั้น 19,500
แสดงว่าเลี้ยงบ่เบิ่งเติบ ธรรมดา
นายฮ้อยมาสนใจพี่น้อง ราคามันซื้อง่ายขายคล่องดี ราคามันบ่สูงแฮง 19,500 เครื่องอม
สมแพง
95
สมโตยัง 500-600 600 อยู่เด้อยู่บ้านเขา
โอ้ย 600 ได้
เครื่องอมๆ 19,500 หมื่นแม่นบ่นี่ โอ้ ตัวนี้ท้อง พี่น้องแป๊บหนึ่ง พ่อใหญ่ลาวสิซื้อขายอยู่ นี่ถามรายละเอียดให้ก่อน ท้อง 19,500 ท้องโตหรือสมโตไว้บ่ สมหลอดจักเดือนครับ
3 เดือนแล้ว
สมโตบ่
3 เดือน
สมโตหรือสมหยังไว้
สมโตบ่เฮ้ย
19,500 ประมาณ 132 33 เป็นงัวไทย น้ำไตจะบ่มีนะครับ งัวไทย หมื่นกว่า หมื่นกว่า ชาโลเล่ขายเท่าไหร่
ขาย 30,500
ขาย
ชลบุรี
บ่ ขายไปไส
ชลบุรีเขาลง
ขายนำอ้ายนี่บ่
เออ ขายนำเจ้า
โอ้ย จะแม่นหมาน อ้ายว่าอยู่ เพราะว่าอยู่วารินแล้วมันซ้ำนี่มัน 46 เห็นงัวตัวนี้ 36,000 แล้วมัน โอ้ย บ่อยู่แท้เด้อวะ
ศรีราชาแล้วรถ จ้างรถมาใส่
โอ้ หมาน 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 พี่น้อง น้องก็ได้ขายงัวนำก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เด้ เออ ตัวนี้ 19,000 19,000 บาท ท้อง 3 เดือนครับ เดี๋ยวสิขอเบอร์ใหญ่ไว้ โอ้ย ได้ค่าน้ำ ค่าเอ็มร้อยไว้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มันเหลือบ่ล่ะ มันเหลือบ่ล่ะ
เออ พอได้ปันกัน
บ่
ไอ้นี่แต่เขาจ้างรถมาเอาเอง
โอ้ โอ้ น้องเพิ่นได้ขายเล่ เล่ท้อง 36,000 เพิ่นเลยให้ค่ากาแฟ <laughs> เอ็มร้อยไป เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งพี่น้องมีการซื้อขายอยู่เด้
เขาเองซ้ำนี่ หัก คนเรามันก็บ่ก็มันสิแจ้ง ก็จะมันเลยขายเสี่ยวคนนี้
นี่
ของอาจารย์บ่
อ่ะพี่น้อง อันตัวนั้นเท่าไหร่ก่อน ผมลืม
ตัวนั้น 2,500 22,000
โอ้ โอ้ เดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือให้พี่น้อง อันนี้มีเบอร์โทรอยู่บ่
นี่ ใช่ไหม
คนไหน คนไหน
ใช่เราครับ บอยไปใช่เราบ่ โอ้ นั่นๆ ไปเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรถิ่มไว้เนี่ย เอาเบอร์โทรถิ่มให้เนี่ย
090 ครับ
090
2345
2345 โอ้
329 ครับผม
เบอร์เก่า เบอร์เก่ามีแล้ว มีแล้ว อ๋อ พี่น้องพาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์กัน หน้าท้ายรับกันดี เหลี่ยมดี ประมาณ 10 เดือนถึง 12 เดือนนี่แหละครับ ให้เบิ่ง โอ้ย ขาแข้งใหญ่นี่ครับ ปลายขี้หำกระดำ ถ่ายงัวหน่อย อนาคต แน่ขอถามราคาหน่อยตัวนี้ โอ้ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ 28,000 ขาแข้งใหญ่ดี ประมาณ 135 ได้อยู่ 36 37 อยู่นี่ล่ะ แดดบ่ออกเด้ แดงใหม่ดีดี ลูกอีหยังพอฮู้บ่ หรือซื้อเขามา ลูก โอ้ย ลูกอีหยังได้ถามเขาบ่ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับ เอาไว้จับสัตว์ไปคุ้มฝูงได้ 28
อีนี่แม่มา
โอ้ โอ้ นี่ท้อง สมโตหรือสมหลอดไว้ครับ สมโตหรือสมหลอดไว้
สมหลอดค่ะ
พ่อใดครับนี่ โอ้ ท้องสิออกกันตอนสิได้กินน่องกันเลย
ออกแล้วค่ะ
เท่าใดล่ะนี่
37,000
37 เอาไปกินน่องพี่น้อง ประมาณ 138 37,000 ท้อง ท้อง
ไปบ่เหรอ ฮะ
เครื่องครบ เครื่องครบ เดี๋ยว มีสาวน้อยอีกตัวหนึ่ง เบิ่งของงามให้ก่อน
แถวนี้เหรอ
ของงาม ของงาม ขาแข้งใหญ่กันครับนี่ เท่าไหร่ห้องตัวนี้
37
37 ประมาณปี 135 โอ้ ลูก โอ้ จะสิมีน้องเลยตัวนี้ 37 37 ขาแข้งใหญ่ดี โอ้ ลำยาวหนา เบิ่งท้าย อ่ะ <laughs> ห้ามเลยหาคนซื้อยาก <laughs> โอ้ยโดนละสามตัวบ่ครับเอามา
ค่ะสาม
เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
062
062
135
135
7534
7534งัวอยู่ตะการเนาะ
ค่ะค่ะ
งัวงามอยู่ตะการนี่พี่น้อง อ่ะเสร็จแล้ว เอาไปเลี้ยงพี่น้องแม่เชื่อง จับได้บายได้เหลี่ยมดีครับ หน้าท้ายรับกันดีงัวแม่นี่ เชือกจับได้บายได้สีแดงสีแดง
เอาเงินให้เพิ่นที่ละตาหน่อยนะเพิ่นยังไม่ให้ตัวน่ะ
ท้าย น้ำไต อ่ะตัวเดียวตัวเดียวเนาะ โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
27,500
โอ้เขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อย โอ้140โอ้แม่นี่งามเหลี่ยมดี สองกัว เขาธรรมชาติมั้งหรือเขาเฮ็ดนี่คันเฮ็ดก็เฮ็ดแต่น้อยพู้นล่ะ ของงามของงามนมซีครับ อ่ะสองโต สองโตนะครับเอามา เอาฝากเบอร์ไว้นะครับ
096
096
376
376
8526
8526งัวอยู่อำเภอใดครับ
พี่บุญ
ขอบคุณเลยพี่บูลพี่บูลพี่ เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือให้จั่งเบิ่งง่าย